สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ จะพามาดูวัวนะครับ อีกหนึ่งอาการที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับสำหรับวัวจะเป็นวัวเพศผู้อย่างเดียวนะครับ ซึ่งที่เห็นนี่ก็เป็นการอักเสบของอวัยวะสืบพันธุ์ของวัวนะครับ ก็เกิดจากสาเหตุก็คืออวัยวะของเพื่อนอาจจะออกมาแล้วมีเศษพวกฟางหรือว่าแกลบนะครับ ติดเข้าไปนำนะครับ ก็เกิดการอักเสบนะครับ แล้วก็จะมีพวกแมลงวันนะครับ ไปขี้ไส้นะครับ ก็จะเกิดเป็นหนอนนะครับ ก็จะเห็นอย่างที่เห็นเลยนะครับ ในด้านการรักษานะครับก็ง่ายๆครับ วิธีนี้ก็คือใช้ยาถ่ายพยาธินะครับ หรือว่า ไอโวแม็กเอฟ นะครับ ทำการฉีดนะครับ ควบกับเพนไดสเต็ปนะครับ ก็จะช่วยได้นะครับ ก็คือจะหายเลยนะครับ แต่ถ้าจะใส่แผลภายนอกก็คงบ่ดีนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ